ถ้าเกิดขึ้นนี่ต้อง
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กับช่องเอเรีย Channel นะคะ
โดนัทคอลลาเจนไต
วันนี้เรามาซื้อของเตรียมตัวไปน้ำหนาวใช่เดี๋ยวนะกูจะมาซื้ออะไรนะ โฟมล้างหน้าอีดอกขนมอะไร ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่กันที่ <laughs> โซนแปรงสีฟันนะคะเพราะว่า อีทางนี้คือแปรงสีฟันไม่รู้จะใช้อะไรแล้ว สรุปก็ได้ซิสเต็มมานะทุกคน ใช้ระยะยาวไหมก็ใช้ระยะยาวจ้ะใช่ไหมกล้อง เนี่ย <laughs> ต่อไปเราจะไปซื้อ ขนมดีอีเหี้ยกูเกือบลืมอีสัตว์ ไปขนมกันทุกคน อีดอกพูดแล้วเข้าไปประมาณเหรอมึงจะเดินไปไหนมึงจะเดินไปไหน อีเหี้ย เอา ฝน2 ฟรี 1อีฝน2 ฟรี 1 2 ฟรี 1ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอามาอีก3กล่อง
เหี้ยแดกเหี้ยอะไรขนาดนั้น
สวยครับ
ไอสารน้ำตาลในเลือดสูงไม่รู้เหี้ย
สวยพี่สวยครับผม ทุกคนค่ะ ตอนนี้ <laughs> เราไม่เดินแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เรา <laughs> ใช้แรงงานนะคะตอนนี้เราใช้แรงงานผู้ชายนะคะ
ชูไหม
ไอ้เหี้ยกล้อง ไอ้เหี้ยกล้อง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 กูเสียวกูเสียวอีกล้องกูเสียวอีกล้อง ต้องเอาหมอนรองคอไปวะวะ
เอาไป ตัวนี้คิดเท่าไหร่คะ2 บาทเหรอคะ
พ่อเงย กูเงืดหลายสู่แต่ละคน ฉันเสียตังค์อีกแล้วนะคะ ผม นักเลงอ่ะเขาชื่อตีใหญ่อีนี่ขาใหญ่ <laughs> วิ่งไป เข้าไปโมชิวิ่งเข้าไปกระโดดข้ามกระโดดข้าม กระโดดข้ามไป สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรา อาบน้ำเสร็จแล้วนะฮะ ยังมีคน เพิ่งตื่นนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนขึ้นรถเลยแล้วกันขี้เกียจถ่ายเยอะอีเหี้ย ทุกคนครับตอนนี้เราก็ ไป Airport Link กันฮะทุกคนตอนนี้กำลังจะ ขึ้นเครื่องนะฮะ มันก็จะ ทุก
สลัวสลัวหน่อย
สลัวหน่อยเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 5:00 จะ 6 โมงแล้ว
ไม่ ตี 5:45 อีก15 นาที 6 โมง
ใช่อีกสักนาที6 โมงใช่เราเลยว่าจะขออนุญาตตัดไปถึงตอนถึงอุทยานเลยแล้วกันเพราะว่าน่าจะต้องนอน
การเดินใช่การเดินทางใช้ timelapse เอา
ใช่ค่ะทำแลบ5 4 3 2 1ไป ว่าตอนนี้เรามาพักรถอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ น่าจะครึ่งทางแล้วแต่ว่า กูต้องทำไงให้หน้ากูไม่เหลืองเนี่ย
ตากล้องประจำ นะฮะ
สีผม
ทุกคนฮะนี่คือเพื่อนที่นั่งอีกคันหนึ่งกับเรานะฮะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อออมแอมนะคะดูสีผม
ขึ้น IG หน่อยครับขึ้น IG หน่อยฮะ
ฮะ
ขึ้น IG หน่อยฮะ
ARTIYAXX_ นะคะ
ถ้าทำสีผมให้อ่ะ
คนนี้
เอ๊ทำสวยกว่าร้านอีกไอ้สัตว์
ดีมากดีมากมึงดูสีดิ
ใช่ไหม เอ้กูนั่งแหกตาให้
ปังทำเมื่อคืนจ้ะ
อีเหี้ยนี่ใครเนี่ยตัวเตี้ยชิบหายเลย ไม่มีสมอง ทุกคนครับตอนนี้เราผ่านจุดคัดกรองมาแล้วนะฮะ ถึงแล้วทุกคน ทุกคนฮะตอนนี้เรากำลังจะ เข้าที่พักนะฮะ มึงจะไปไหมที่พักหนีเหี้ยเร็ว ทุกคนเราเข้าที่พักแล้วนะครับ เซรีน
นอนมาทางนี้เหรอคะนอน
เราถึงแล้วทุกคนเฮให้หน่อยเฮฮาหน่อย
ไหนอะ
วันนี้เราจะลงไปด้านล่างนะครับเพื่อไปซื้อน้ำเพื่อมา
รอดูพวกเราจะมีการแสดงนะคะ exclusive มากเลยค่ะ
exclusive ก็เฮียแล้วอีดอก
มาจากเกาหลีเลย
ไม่
จะเต้นเพลง
กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกทุย
ใช่ค่ะ
ก็
อีเจนน้อยฮาทูเซ
ฮานาทูเซตไปครับผม
spoil ค่ะ spoil
ทุกคน
ไปค่ะไป
ไป
ปึ๊บ
하나 둘 셋 해 left and right left and right left and right เยี่ยมตก
ตอนนี้นะคะเราก็จะกลับที่พักเนาะแล้วก็จะไปซ้อมเต้นกับ
ปิดกล้อง ปิดกล้องด้วย เฮ้ยสวยมากในป่าสวยมาก เดโมโกตะตาดาดาตาดาดาตาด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 าเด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  ทุกคนครับนี่คือแก๊งกอซิล่าและโตโตโร่นะฮะ เพราะว่าเราวันนี้เราจะไปการเป็น อะไรนะเขาเรียกว่าการแสดงของ sec แต่ละ sec นะครับทุกคนเราได้แสดง4คนนะฮะอ้าวอีกอซิล่าตัวนึงไปไหนแล้ว
อีกอซิล่าตัวนึงหาย
อีกอซิล่าตัวนึงโดนโตโตโร่แดกไปแล้วไปทุกคนเจอกัน
ชุดละโรงเรียนนะครับ2หน่วยหน่วยละ8คนนะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาเต้นนะคะเต้นของ sec 3แต่ละตัวแทนใช่ไหม
sec 3ตัวแทนกลุ่มแต่ละกลุ่มก็คือต้องมีการแสดงใช่กลุ่มเราก็เลยจะเต้นกันเพราะว่ามีแต่ นั่นแหละ รอดูนะทุกคน
รอดูนะคะมันปังมึงกูง่วงเหรอ
ใช่กูก็ง่วงแล้ว
มึงแบบหน้าตาเรา
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ในที่พักแล้วนะฮะ กำลังจะนอนนะฮะ
สีไม่สดใสเลย
ไม่สดใสแล้วฮะตอนนี้เหนื่อยมากแล้วเดินขึ้นเขาเป็นว่าเล่นเลยอีเหี้ย VLOG วันนี้ก็วันแรกเราเดินทางนะฮะก็มีปัญหานิดนึงก็ นั่นแหละ เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ See you tomorrow girl bye bye
บ๊ายบาย
Bye bye.